เมื่อมดแมลงขึ้นต้นไม้ของเราครับ มาดูต้นกะเพรายังมีมดอยู่เลยครับ เดี๋ยวผมพาไปกำจัดมดและไล่มดด้วยวิธีการง่ายๆเลยครับ งบประมาณน้อยด้วยครับ ตามไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับทุกท่าน FC ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้ว โดยวันนี้ผมจะพาไปดูการไล่แมลงมด ที่มารบกวนพืชผักทางการเกษตรของเราและต้นไม้ของเราครับ ด้วยวิธีการง่ายๆ แล้วก็ประหยัดรายจ่ายด้วยครับ ด้วยเจ้าสิ่งนี้ครับ ทุกคนรู้จักแน่นอนครับ ที่หน้าถุงนี้ครับเขาจะเขียนว่าไล่แมลง มีรูปมดแมลงสาบครับ ตัวนี้ครับ คือลูกเหม็น ลูกเหม็นนี้นะครับ สามารถไล่แมลงมด รวมทั้งสัตว์ที่มารบกวนพืชผักทางการเกษตรของเรา หรือแม้กระทั่งตัวนี้ครับ คือแมลงสาบครับ ภายในบ้านของเราลูกเหม็นนี้ก็ไล่ได้ครับ แล้วยังนะครับ ยังไปไล่หมาได้นะครับ เนี่ยตัวนี้ครับไล่หมาที่มาอึมาฉี่แมวก็ไล่ได้นะครับ ที่มาสร้างความรำคาญภายในบ้านของเรา มาสร้างความเหม็นทุกอย่างเลยครับสำหรับลูกเหม็นนี่นะครับ ไม่ได้กลิ่นเหม็นสำหรับเรานะครับ แต่มีกลิ่นเหม็นสำหรับแมลงศัตรูพืชทั่วๆไปนะครับกระเจิงแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำจากลูกเหม็นไล่แมลงต่างๆนะครับ มดกระเจิงเลยครับ นี่ครับ ผมได้ใส่ลูกเหม็นไว้ในนี้บ้างแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กลูกใหญ่ครับ ถุงใหญ่นี้นะครับ ประมาณ 100 บาท แต่เราสามารถใช้ได้หลายเที่ยวเลยครับ ในการไล่มดแมลงต่างๆนะครับ ที่มารบกวนพืชผักทางการเกษตรของเรานะครับ เราจะใช้วิธีการตำครับ ใส่ลงไปเลยครับครกใบนี้นะครับ เราใช้เฉพาะการเกษตรอย่างเดียวเลยนะครับ เราจะไม่ไปทำอาหารนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะใช้เยอะต้นไม้เราเยอะนะครับ เราก็ใส่หรือว่าใช้ลูกเหม็นนี่ครับจำนวนเยอะหน่อยนะครับ1ถุงนี้นะครับ100 บาทเราใช้ได้ไม่รู้กี่เที่ยวเลยครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราจะทำการตำลูกเหม็นเลยครับ นี่นะครับ เราจะตำขนาดนี้ก็พอครับ พอแหลก เดี๋ยวต้องมีคนถามผมนะครับว่าทำไมเราไม่ใส่ลูกเหม็นเป็นเม็ดๆที่โคนต้นไม้เลยครับเพราะว่าลูกเหม็นที่เป็นเม็ดนะครับจะกระจายกลิ่นไม่ได้ไวครับแต่ถ้าเกิดว่าเราตำแบบนี้นะครับลูกเหม็นจะกระจายกลิ่นได้ไวมากเลยครับมดแมลงต่างๆนะครับหนีโดยไวเลยครับเดี๋ยวเราตามไปดูวิธีการไล่มดแมลงที่มารบกวนพืชผักทางการเกษตรของเราและต้นไม้ของเราตามมาดูกันเลยครับ เราจะนำลูกเหม็นที่ทำการตำเรียบร้อยแล้วครับมาโรยตามโคนต้นพืชของเราแบบนี้เลยครับ โรยได้ทั่วแบบนี้เลยครับมดแมลงต่างๆจะไม่มารบกวนต้นพืชของเราอีกต่อไปเลยครับด้วยกลิ่นของลูกเหม็นนี่ครับใส่เพียงนิดหน่อยเองครับ ต่อหนึ่งต้น ดูครับโรยไว้แบบนี้มดแมลงต่างๆเมื่อได้กลิ่นของลูกเหม็นก็จะไม่มาหาต้นไม้ของเราและพืชผักของเราอีกต่อไปเลยครับ ต้นไม้พวกนี้นะครับส่วนมากมดแมลงต่างๆชอบมาซุกตามโคนต้นไม้หรือว่าโคนใบไม้แบบนี้ครับเราก็นำลูกเหม็นมาโรยไว้เลยครับ ตามพื้นแบบนี้ครับเมื่อแมลงได้กินนะครับก็จะไม่มาอีกต่อไปเลยครับ ที่ต้นน้องบอนสีของเรานะครับเราก็นำลูกเหม็นนิดหน่อยนะครับโรยไว้ตามโคนต้นพืชของเราหรือว่าโคนต้นบอนสีแบบนี้เลยครับ เพื่อป้องกันแมลงศัตรูพืชเพี้ยมดจะนำเพี้ยขึ้นต้นบอนสีของเราครับเราก็นำลูกเหม็นมาโรยไว้เลยครับ ต้นบอนสีสวยๆแบบนี้เลยครับเราโรยไว้เลยครับเพื่อป้องกันมดแมลงต่างๆนะครับ นี่ครับนิดหน่อยเองครับต่อหนึ่งต้นและคลิปนี้นะครับถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรในคลิปนี้ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับโรยไว้เลยครับแบบนี้ครับ โรยไว้เลยครับนี่ครับป้องกันมดแมลงขึ้นต้นบอนสีของเราครับกลิ่นของลูกเหม็นนี่ครับสุดยอดเลยครับไม่ว่าแมลงมดต่างๆนะครับแมลงสาบหายไปแน่นอนจากต้นพืชของเราและในบ้านของเราเลยครับ นี่ครับต้นมะเขือเทศเพิ่งปลูกแล้วก็เพิ่งโตขึ้นมาครับ มดแมลงต่างๆนะครับขนเพี้ยขึ้นต้นมะเขือเทศใบหงิกใบงอหมดเลยครับ เรานำนี่ครับ ลูกเบนโรยไว้โคนต้นพืชของเราหรือว่าโคนต้นมะเขือเทศแบบนี้เลยครับ มดแมลงต่างๆนะครับจะไม่ขนเพี้ยขึ้นต้นพืชหรือว่าต้นมะเขือเทศอีกต่อไปเลยครับ นี่ครับโรยไว้เลยครับ และคลิปนี้นะครับผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ โรยไว้เลยครับ นี่อีกต้นหนึ่งครับ นี่ครับแมลงเต่าทองเห็นไหมครับนี่ ทุกท่านเห็นไหมครับแมลงเต่าทองมาดูดน้ำเลี้ยงที่ต้นใบพืชของเราหรือว่าต้นมะเขือเทศครับ เมื่อ แมลงเต่าทองนะครับได้กินของลูกเหม็นแมลงเต่าทองก็จะไม่อยู่ที่ต้นพืชของเราอีกต่อไปเลยครับ โรยไปเลยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ จากวิถีไทย p.channel ครับผม ในการใช้ลูกเหม็นที่ตำแบบนี้ครับ ไล่มดแมลงต่างๆ จากต้นพืชของเราได้แน่นอนครับ โรยไปแบบนี้เลยครับ ที่โคนต้นพืชของเราครับ เพียงนิดหน่อยเอง มดแมลงกระเจิงเลยครับ และไม่มารบกวนต้นพืชของเราอีกต่อไปเลยครับ